คนสำเร็จนะคะต้องใส่ใจรายละเอียดที่สำคัญค่ะ วันนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยเริ่มที่จะซื้อโฆษณาผ่าน Facebook นะคะหรือว่าจะไปทำ AdWords ก็ตามนะหรือว่าจะซื้อโฆษณาใน YouTube ทุกโฆษณาที่คุณซื้อนะคะบอกเลยว่าสิ่งที่คุณจะต้องคิดนอกจากตัวโฆษณาแล้วคุณจะต้องรู้นะคะว่าคนที่คุณจะนำส่งสารเนี้ยเขาเห็นรูปแบบของสื่อโฆษณาของคุณเนี่ยอย่างไรและอะไรที่เป็นจุดสำคัญเล็กๆนะคะอย่างเช่นในโฆษณา Facebook เนี่ยคุณสังเกตไหมคะว่าถ้าคุณเขียนยาว 4-5 บรรทัดเนี่ยยังไงเวลาเขาเลื่อนฟีดผ่านคุณเนี่ยเขาก็เห็นอยู่แค่2บรรทัดเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ2บรรทัดแรกจึงสำคัญที่สุดของการทำโฆษณาและการคิดคอนเทนต์นะคะและสิ่งที่รองลงมานั่นก็คือรูปภาพของคุณจะต้องเป็นรูปภาพที่ดูเหมือนกับเป็นการขายแบบไม่ขายนึกออกไหมคะเป็นโฆษณาที่ดูไม่เหมือนโฆษณาเป็นฟีดที่เหมือนเลื่อนผ่านไปเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่คุยกับเขาเฉยๆเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่คอยบอกเขาเฉยๆนะคะดังนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดคุณจะซื้อโฆษณาใน Facebook นะคะคุณจะต้องรู้ว่าคนไม่ชอบโฆษณาแต่คนชอบซื้อนะแต่คนไม่ชอบโฆษณาในฐานะที่คุณจะต้องทำการตลาดนะคะไปหากลุ่มคนเหล่านี้คุณจะทำยังไงคะให้เขารู้สึกดีกับโฆษณาของคุณนี่แหละค่ะคือปัจจัยสำคัญที่หลายๆคนซื้อโฆษณาไปแล้วก็ไม่ได้ผลลัพธ์จ่ายเงินทิ้งให้พี่มาร์คไปเรื่อยไปเรื่อยนะคะเพราะว่าคุณไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดตรงจุดนี้นั่นเองการใส่ใจรายละเอียดแบบนี้นะคะเป็นจุดเล็กๆที่คุณเพียงแค่เริ่มต้นด้วยการสังเกตในอีกมุมหนึ่งตัวเราก็เป็นผู้บริโภคเช่นเดียวกันดังนั้นนะคะเราควรจะต้องฝึกดูนะคะว่าโฆษณาแบบไหนที่คุณชอบและโฆษณาแบบไหนที่คุณกดดูค่ะแน่นอนค่ะมันจะต้องตรงใจและแก้ปัญหาให้คุณได้หรือเป็นเรื่องที่คุณอยากรู้ถูกไหมคะดังนั้นคุณจะต้องใส่ใจนะคะและคุณจะต้องคอยหมั่นสังเกตว่าที่ลูกค้าของคุณน่ะจะชอบการนำเสนอในรูปแบบไหนนะคะมันจะต้องฝึกทำแล้วก็วิเคราะห์ลองทำจริงแล้วก็กลับมาวิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงแล้วก็ลงมาทำจริงแล้วก็กลับมาปรับปรุงนะคะวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะไม่ใช่ปล่อยโฆษณาหนึ่งแล้วลั่นยาวเลยไม่ดูผลไม่วิเคราะห์อะไรเลยแบบนั้นรับรองค่ะมีหมื่นหมดหมื่นมีแสนหมดแสนแน่นอนค่ะตอนนี้นะคะการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะต้องใช้กลยุทธ์มากขึ้นนะคะดังนั้นเราแค่เพียงใส่ใจในรายละเอียดที่สำคัญรับรองว่าคุณก็สามารถเพิ่มยอดขายได้เช่นกันค่ะแล้วถ้าใครนะคะอยากที่จะติดตามเรียนรู้นะคะเทคนิคดีๆของการขายบนโลกออนไลน์นะคะอย่าลืมกดเพจนี้ไว้นะคะนักขายสายออนไลน์วันนี้จรินไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ